ก็จะเป็นในเรื่องของ วิตามินซีสารสกัดจาก เปลือกสนฝรั่งเศส
อืม
สารสกัดจากเม็ดองุ่น
อืม
วิตามินอีโคเอนไซม์ คิว เท็น
อืม
พวกนี้ได้ได้ผิวหมดเลย
ค่ะ
ครับในเรื่องผิวเพราะฉะนั้น
อืม
ผิวจะ เนียนใสสว่างกระจ่างใส ครับเนี่ยผ่องแบบนี้เลยแล้วก็
อืม อืม
ในเรื่องของฮอร์โมนผู้หญิง
ค่ะ
ฮอร์โมนผู้หญิงเวลาอายุมากปุ๊บเอสโตรเจนมันหมด
อืมใช่
อ่าวัยทอง
ใช่
พอเอสโตรเจนมันหมดเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ามันผลิตไม่ได้
ค่ะ
พอมันผลิตไม่ได้เนี่ยทำยังไงร่างกายถึงจะได้เอสโตรเจน ก็ต้องกินเข้าไป
อืม
ซึ่งมันก็จะมีอยู่ใน soy protein ครับมันไปสร้างไปสร้างไปสร้างเอสโตรเจน
อืม
นะพอ
ค่ะ
คือเอสโตรเจนมันเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเนาะมันก็ส่งผลในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนเพศทุกสิ่งทุกอย่างวัยทองวัยทอง
อืม
แต่ปุ๊บยังมีตัวตังกุย ตังกุยมันก็เป็นอ่ามันมันมันให้เอสโตรเจนธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
คล้ายๆเอสโตรเจน ของเราที่เราสร้างจากร่างกาย
อืม
ครับก็ไปไปรักษาการ วัยทอง
อืม
การปวดมดลูกประจำเดือนประจำเดือนหงุดหงิดอะไรต่างๆในเรื่องของ ของตรงนี้แล้วก็ มีสารสกัดจากทับทิม เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ครับมันก็จะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอนุมูลอิสระผิวพรรณ ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสำคัญก็คือตัวเห็ดหลินจือ
อืม
ครับเห็ดหลินจือนี่จะไปช่วยคนที่มีปัญหาในเรื่องของวัยทองปวดประจำเดือน
อืม
อาการ ร้อนร้อนวูบวูบว่าหนาวหนาวอะไรพวกนี้ครับตัวเห็ดสารสกัดจากเห็ดหลินจือ
อืม
อีกส่วนหนึ่งจะจะเข้าไปช่วยซึ่ง
ค่ะ
ปกติเราจะได้ยินแต่ว่ามันช่วยในเรื่องของ ฟื้นฟูเซลล์
ค่ะ
เป็นยาอายุวัฒนะแต่สำหรับผู้หญิงมันช่วยเรื่องนี้เรื่องนี้โดยตรง ครับอันนี้ก็เป็นสารสกัด กลุ่มหลักๆ
ส่วนมากจะเป็นไอ้พวกผลไม้เนาะเยอะมากเนาะ
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติซึ่ง
สารสกัดจาก
ผู้หญิงเนี่ยอะไรบ้างบ่งบอกความแก่ หนึ่งผิวผิวเหี่ยว คือไม่นับอายุนะอายุเยอะมันมันมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าแก่แต่แต่ถ้าอายุเยอะแล้วผิวไม่เหี่ยว
ค่ะ
คนเดาอายุไม่ถูกนะ
อืม
วันนั้นไปจัด โอ พี ที่บางพีเราอายุ